อยากไปแคมปิ้งคิดถึงศรีราชาแคมป์
สวัสดีค่ะ
ขาตั้งเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่แม่ลูกจอเค
โอเค วันนี้น้ำปั่นจะมานำเสนอสินค้าอะไรคะ ด้านหลังเรา
นี่เลยนะคะ นี่
มันคืออะไรเอ่ย
มันคือไฟตกแต่งหน้าเต็นท์
อ๋อ
นะคะ
โอเค
นี่เลย
สำหรับใครที่ชอบ มัน มัน มันดียังไงหนู เวลาที่เรากางแล้วกันกลางคืนคนมองไม่เห็นเต็นท์เราอย่างเงี้ยเหรอ
มัน ใช่ เผื่อเราแบบดึงเชือกไว้แล้วคนมองไม่เห็นก็เอาไป
ขึงเชือกไว้ใช่ไหม
แขวนได้
อ๋อ เป็นประสบการณ์
มันจะได้เห็น
กันคนเดินสะดุดเชือกเต็นท์เรา <laughs> เจอประจำใช่ไหมเมื่อก่อน
ได้เลย
โอเค วันนี้ อ่ะ น้ำป่านลองดูสิ วัดขนาดดูสิ
นี
ยาวไหม มี่กี่ลูก
แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
โอเค
อันปกติทั่วไปมันจะเป็นแบบต้องเสียบปลั๊กแต่อันนี้มันเป็นแบบนี้
เสียบปลั๊ก
เป็นใส่ถ่านนี่เลย
อ๋อ เจ๋งเจ๋งกรอบไฟกันน้ำด้วยไหม
นี่นะคะ
ใส่ไฟกันน้ำไหม
อืม
ใส่ไฟกันน้ำ
อ๋อใช่
โอเค
แล้วตรงนี้ก็มีปุ่มเปิดปิดอยู่นะคะนี่
โอเค อ๋อ
นี่
ดูดิ วัดความยาวสิ อ่ะ
วัดความยาวก่อน
อืม กางออกมาแล้วยาวกี่เมตร
เย็น อึ๊บ โอเค ดึง
อ่ะ แม่ดูให้
อืม เดี๋ยว
ลูกกลมๆอ่ะ ลูกกลมๆมันเส้นผ่าศูนย์กลางมันเท่าไหร่ มันใหญ่ไหม ไอ้ลูกกลมๆมันเนี่ย
ลูกกลมๆก็
อ่ะ ลูกปิงปองมันเนี่ย
ขนาดลูกปิงปองเลยแหละ
อืม ใช่ไหม ลูกปิงปองหรือลูกกอล์ฟ
ลูกปิงปอง
ลูกปิงปองนะ ห้าหรือหก ห้าเซนครึ่งมะ
ห้าเซน
ห้าเซนโอเคอ่ะ
ประมาณนั้น
ความยาวกลางมาสิ
ก็ กางออกมาเลยฮะ
ได้ไหมเอ่ย แม่ช่วยไหม
อึ๊บ
จืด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 จื
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง
ด
อย่าเพิ่งดึง
จืดจืดจืดหนึ่งลูก
โอเค
สองลูก สามลูก สี่ลูก
ได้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 
สี่ อ่ะ
โอเค
ห้า หก
โอ้
เจ็ด แปด เก้าสิบลูก
เก้าสิบ
อ่ะ หนูจับมุมนู้นไว้ หนูจับไว้นะ
โอเค
ความยาว
เอาไป ดึง
กี่เมตร กี่เมตร กี่เมตร
เดี๋ยวไม่ให้มันหย่อนด้วย
อ่ะ ได้ได้ ไม่ให้มันหย่อน เราลุกขึ้นยืนนะ แม่ลุกขึ้นยืนนะ ว้าย โทษที โทษที ขึ้นยืนนะ ดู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 ได้ไปอีกดูได้ไปอีก ให้ตึงๆนะ สองเมตรห้าสิบห้า
โอ
โอเค้ ได้หนึ่งสองเมตรห้าสิบห้า อ่ะไปฐานดิลองดูสิแสงสว่างโอเคไหม
ใส่ทาน
ประดับหน้าเต็นท์ประดับหน้าเต็นท์ไม่ต้องสว่างมากนะคะ จะได้ไม่แยงตาใช่นอนอ่ะใส่ทานค่ะ
ก็ไฟอ่อนๆพอเห็น เอ๊ะเออเอาทาน
ตอนนี้ตัวครอบหลุด ได้ไหมคะ
โอเค อีกอันหนึ่ง
อ่ะโอเค อันนี้ ใช้ถ่านอะไรอ่ะปั่น
อันนี้ใช้ถ่าน
สอง เอ หรือสาม เอ
เอ่อ
สอง เอ
โอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยวแม่ปิดลองจะลองปิดไฟให้นะดูความสว่าง
ฟ้า
เอายังเปิดยัง
โอเคไปเลยไปเลย
เปิดก่อน ต้องเอามารวมๆโอ้
นี่
โอเคนะ
อ่าแม่ถือ
ประดับหน้าเต็นท์โอเคนะ
นี
โอเค
่ เดี๋ยวนะกระพริบกระพริบ
สวยสวยสวย พลิบได้ด้วย
นี
โอเคเจ๋งเลย
่
อ้าวอ่าแม่เปิดไฟ
โอเค ไฟก็สว่างมากเลยนะคะ
อือฮึ โอเค
อู้
มาโอ้ล่วงล่วงอ่ะปิดปิดปิดหนูปิด
โอเค
โอเค อันนี้ข้อดีของมันคืออะไรอ่ะหนู
ข้อดีของมันคือ
เออ
กันคนสะดุดเชือกเต็นท์
ใช่ไหมโอ้พูดไปแล้ว
แล้วก็ สามารถตกแต่งเต็นท์ให้สวยงามได้นะคะ
โอเค ความสวยแล้วก็ช่วยในเรื่องการ
โอเค
นี่เนาะ อุบัติเหตุเนาะ
อืม
อ่าโอเคได้ค่ะอ่ะเรียบร้อย
โอเค สำหรับวันนี้แม่ลูกจอมแคมป์ลาไปก่อนนะคะสวัสดี
อ่ะฝากอะไรเลยเหรอ
โอ้ลืม ค่ะ สนใจสอบถามได้ที่ แอด Srirachacamp ลุยนะคะ
ราชาแคม สำหรับวันนี้
แม่ลูกจอมแคมป์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย